สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอ นั่นก็คือ Ulead Video Studio 11 หรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่า Ulead 11 เป็นโปรแกรมฟรีแวร์ค่ะ แต่ว่าเราจะต้องนำ keygen ที่ได้จากการโหลดโปรแกรมนะคะ มาใส่ด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่สามารถเปิดโปรแกรมได้ค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะว่า โปรแกรมนี้มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ จะพบหน้าตาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 3 คือ DV2 DVD Wizard ค่ะ ใช้ในการจับภาพจากกล้องวิดีโอนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะนำภาพเหล่านั้นนะคะไลฟ์ได้ค่ะ อันที่ 2 นะคะ Movie Wizard ค่ะ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นการใช้งานค่ะ เพราะว่าจะอธิบายวิธีการใช้งานเอาไว้ค่ะ และส่วนที่ 1 นะคะ คือ Video Studio Editor นะคะ ก็คือ การตัดต่อนะคะ ก็คือเราจะใช้อันแรกเนี่ยแหละค่ะ ในการตัดต่อวิดีโอค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบหลักๆนะคะ ที่สำคัญภายในโปรแกรมนี้นะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ส่วนที่ 1 นะคะก็คือ Step Panel ค่ะ ก็จะมี Capture นะคะ Capture ก็จะเป็นการดึงข้อมูลนะคะ จากไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอค่ะ Edit การแก้ไข Effect เพิ่มความสวยงาม Overlay การทำภาพให้ซ้อนๆกัน Title ก็คือการเพิ่มตัวหนังสือ Audio ก็คือการเพิ่มเสียงค่ะ แชร์ก็คือการเซฟไฟล์และการนำไปใช้ค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะก็จะคือ Preview ค่ะ เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือเราสามารถดูได้ 2 แบบก็คือเป็นแบบโปรเจกต์ก็คือเล่นทั้งหมดกับแบบคลิปที่จะแบ่งออกเป็นส่วนๆต่างๆค่ะ แล้วก็คืออันนี้นะคะก็คือเราสามารถที่จะย่อหรือขยายคลิปนะคะ ก็คือว่าส่วนไหนที่เราต้องการให้มันเล่นแค่ไหนแล้วก็ทำแค่นั้นค่ะ ส่วนกรรไกรนะคะก็คือการตัดคลิปที่เราไม่ต้องการออกค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 3 นะคะก็คือเป็นไทม์ไลน์ค่ะ Storyboard Timeline View นะคะ ก็คือเราสามารถดูได้แค่ภาพกับเสียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะดูทั้งหมดนะคะ ให้กดที่ Timeline View ค่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นได้ที่ไฟล์งานตัวใหญ่ ตัวรอง แล้วก็ตัวหนังสือ เสียง แล้วก็เสียงเพลงค่ะ คือเราสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดค่ะ และเมื่อเราต้องการที่จะทำให้ภาพมันซ้อนๆกันหลายๆภาพใช่ไหมคะ ให้กดเข้าไปที่ Overlay Track Manager นะคะ แล้วพอกดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะพบว่ามันมีแท็กให้อยู่แล้ว 2 แท็ก แล้วเมื่อเราต้องการเพิ่มอีก1แท็กนะคะ ก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นแท็กขึ้นมา และเมื่อเราไม่ต้องการนะคะ ให้เรากลับไปที่เดิมนะคะ แล้วก็กดเอาแท็กออกค่ะ แล้วแท็กมันก็จะหายไปค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการทำ OPV แบบง่ายๆนะคะ โดยใช้โปรแกรม Ulead 11 ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีไฟล์เสียง มีไฟล์รูปภาพนะคะ แล้วก็การใส่ตัวอักษร การเล่นเอฟเฟกต์ค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเริ่มต้นเราต้องทำยังไงกันบ้างค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร วันนี้ที่จะมายกตัวอย่างก็คือการทำ OPV เกี่ยวกับวง Super Junior ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ กดไปที่ Audio ค่ะ แล้วก็เลือกแฟ้มที่เป็นแฟ้มค่ะ แล้วก็ไปหาเพลงมาพอได้แล้วใช่ไหมคะ ก็กด Open ค่ะ ก็โอเคเลย แล้วเราก็ถ้าเราต้องการเพลงไหน เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ลากมันลงมาใส่ค่ะ แล้วเราก็ถ้าเริ่มต้นเรายังไม่ต้องการรูปภาพใช่ไหมคะ เราก็อยากใช้ตัวอักษร เราก็กดไปที่ Title ค่ะ แล้วเราก็ดูว่าเนี่ยมีฟอนต์หลายชนิดหลายแบบ เราต้องการแบบไหน แล้วเมื่อได้ที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลากมันลงมาใส่ตรงตัวหนังสือค่ะ โอเค อย่างแล้วพอได้แล้ว ถ้าตอนแรกนะคะ เราไม่ต้องการให้รูปภาพขึ้นก่อน เราต้องการใส่แค่เป็นสีพื้นหลังก็คลิกไปตรงรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็เลือกที่ Color ค่ะ ก็จะมีสีมาให้นะคะ วันนี้จะเอาสีดำละกัน จะได้ดูมึนๆทึนๆดี เราก็เลย ตัวหนังสือนะคะ ก็จะแก้เอาค่ะว่าเราจะเอาคำไหน อันนี้ก็เป็น Super Junior โอเค ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ดูว่าขนาดมัน เลยขอบไหม เลยแล้วเราก็ ใส่ไป ถ้าเราต้องการเล่นเอฟเฟกต์กับตัวหนังสือนะคะ ให้คลิกให้มันเป็นกรอบค่ะ แล้วก็มาดูตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ ว่าต้องการให้ตัวหนังสือนะคะ มันมาจากทางไหนค่ะ อย่างเราต้องการให้มันมาทางนี้ใช่ไหมคะ ก็ เลยค่ะ แล้วลองเล่น ตัวหนังสือมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ถ้าตัวหนังสือเราว่ามันยาวไปก็ตัดให้มันเท่ากับพื้นหลังก็ได้ค่ะ แล้วเราก็พอหลังจากนี้เราต้องการไฟล์รูปใช่ไหมคะ ก็กดไปที่สามเหลี่ยมอันเดิมค่ะ แล้วก็เลือกที่ Image แล้ว ก็คลิกที่รูปภาพค่ะ แล้วก็ไปหาไฟล์มา วันนี้เราจะเยอะหน่อย ค่ะ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ เมื่อเรา ทำการโหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ เอารูปภาพเนี่ยค่ะ ดึงมาใส่เลย ตอนแรกเราไม่รู้ว่ารูปภาพมันใช่ไหม เราก็ คลิกไปก่อนค่ะ เพื่อดูรูปภาพว่ามันใช่รูปภาพที่เรา ต้องการหรือเปล่า ก่อน เยอะจัด โอเค นี้ก็ได้ พอได้ปุ๊บใช่ไหมคะ ก็ลากมันลงมาใส่เลยค่ะ เลย ค่ะ เมื่อเราทำการเอารูปภาพมาต่อกันได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการใส่เอฟเฟกต์ค่ะ ให้กดที่ Storyboard ค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมีรูปภาพขึ้นมา เราก็เอา เอฟเฟกต์มาใส่โดยการคลิกที่เอฟเฟกต์ค่ะ แล้วเราก็ดูว่าเนี่ยมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกหลายแบบมาก เราต้องการแบบไหน แต่ว่าทางที่ดีนะคะ คือ เราต้องควรใส่เอฟเฟกต์ให้มีไปทางในลักษณะเดียวกันค่ะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วมันจะงงมากเลย ลองเล่นดูดีกว่า โอเค ค่ะ เมื่อเราทำการ ลองเล่นดูแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาตกแต่งกันที่เหลือดีกว่าค่ะ ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้รูปภาพอะค่ะ มันซ้อนกัน เราก็ เอารูปภาพค่ะ คลิกไปที่รูปภาพเลย แล้วก็ไปหารูปภาพมาใส่ด้วยกัน เอามาซ้อนข้างล่างเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบเล็กๆมา นี่ค่ะ รูปภาพมันก็จะขึ้นมาให้ แต่ว่า ถ้าเราไม่ต้อง ถ้ามันเกะกะมากเกินไป เราก็เอามันออกไปก็ได้ค่ะ ถ้าเอาออกไปก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่ภาพแล้วเราก็ delete มันออกไป โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราต้องการให้รูปภาพนะคะ มันซูมได้ใช่ไหมคะ เวลาเล่นไปแล้วแบบรูปภาพซูมเข้าซูมออกใช่ไหมคะ ก็คือให้คลิกที่รูปภาพค่ะ คลิกไปเลย แล้วเราก็มาเลือกที่ Pan and Zoom ค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการจะให้รูปภาพของเราซูมไปในทิศทางไหนค่ะ พอกดดับเบิลคลิกใช่ปะคะ ก็ลองเล่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะซูมมาให้ เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ค่ะ งั้นเรามาทำต่อกันเลยดีกว่า โอเค เลย ซูม ลักษณะไหนว่ากันไป มีให้เลือกหลายหลายแบบนะคะว่าเราต้องการเป็นแบบไหน โอเค งั้นเรามาทำต่อกันดีกว่า ค่ะ แล้วเมื่อเราต้องการที่จะลองเล่นนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่คำว่าโปรเจกต์ค่ะ แล้วเราก็กด Play เลยค่ะ มันคือการเล่นทั้งหมดนะคะค่ะ ถ้ามันผิดพลาดอย่างนี้นะคะ เราก็ลองเลื่อนขยับดูนะคะ แล้วเราก็ลองกดเล่นใหม่ก็ได้ค่ะค่ะ งั้นเรามาทำกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เราอะค่ะ จะแบบปรับเวลาใช่ไหมคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่า3วินะคะ มันนานไป ก็ให้เราคลิกที่ตัวรูปที่เราจะปรับเวลานะคะ แล้วก็คลิกไปที่เวลาค่ะ แล้วก็ปรับเวลา 5 วิก็ตั้งไปค่ะ แล้วความยาวมันก็จะยืดขึ้นค่ะ และอย่างเช่นถ้าเราใส่เอฟเฟกต์ใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปว่าให้ใส่มันไปในทางเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คลิกที่เอฟเฟกต์ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราอะค่ะต้องการเอฟเฟกต์แบบไหน จะเอา 3D หรือเอาอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ ก็คืออันนี้จะใช้เป็นแบบธรรมดาจะได้มองแบบได้ง่ายๆเนาะ ค่ะ แล้วถ้าเรายังต้องการที่จะแก้ฟอนต์ใช่ไหมคะ ฟอนต์ตัวหนังสือค่ะ ก็ให้คลิกตรงที่เป็นตัวหนังสือนะคะ คลิกเข้าไปแล้ว พอคลิกใช่ไหมคะ มันก็จะ ขึ้นตรงนี้ค่ะ ที่ เป็นตัวทีค่ะ แล้วเราก็เลือกดูว่าเราต้องการจะใช้ฟอนต์อะไร คือตามใจเราได้เลยค่ะว่าเราต้องการฟอนต์แบบไหน แล้วก็มีทั้งขนาดว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ แบบทำ แล้วก็เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดูได้ ค่ะ ลองเลือกดูได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็มาดูวิธีการเซฟกันเลยดีกว่าค่ะ ว่า เราจะเซฟกัน ยังไง โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็วิธีการเซฟนะคะ กดไปที่แชร์ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Clear Video Create อะค่ะ Video File เราก็ เลือกไปว่าเราต้องการจะเซฟแบบไหนนะคะ ก็คือจะมีเป็น DV อะไรเงี้ยค่ะ DVD VCD แต่เราจะลองจะเซฟเป็น MP4 นะคะ ก็ขนาด 640 คูณ 480 นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดูว่าเราจะเซฟไปที่ไหนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อไป แล้วก็ เซฟค่ะ เมื่อทำการเซฟนะคะ ตัวอย่างที่ เราทำไปค่ะ มันก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วโปรแกรม Ulead นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายค่ะ สะดวกนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นยังไงว่างๆก็ อย่าลืม มาหัดเล่น กับโปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ